เพื่อนๆคะพี่ปุ้ยมีความลับจะบอก เพื่อนๆจ๋าทุกครั้งที่พี่ปุ้ยทำอะไรเสร็จเนาะหรือทำอะไรสำเร็จแล้วพี่ปุ้ยรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จแล้วอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่พี่ปุ้ยไม่เคยลืมก็คือการขอบคุณ ขอบคุณทุกองค์ประกอบที่ทำให้เราทำกิจการงานนั้นสำเร็จค่ะ ขอบคุณผู้คนที่มาช่วยเรา ขอบคุณอุปกรณ์ทุกชิ้นที่มาช่วยเรา ขอบคุณตัวเราเองที่ลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆเพื่อตัวเรา ขอบคุณวิชาความรู้ครูบาอาจารย์ที่ทำให้เราสามารถทำสิ่งนี้สำเร็จ ขอบคุณเทคโนโลยีดีๆที่เดี๋ยวนี้มาช่วยให้เราทำอะไรง่ายขึ้น เพื่อนๆคะการขอบคุณไม่ได้จำเป็นเฉพาะขอบคุณกับผู้คนเท่านั้นค่ะ กับวัตถุสิ่งของโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน เพื่อนๆอย่าลืมขอบคุณอุปกรณ์ที่ช่วยเพื่อนๆหาเงินได้ อย่าลืมขอบคุณลูกค้าทุกรายของเพื่อนๆ อย่าลืมขอบคุณ ทุกเทคโนโลยี ขอบคุณสิ่งที่มองไม่เห็น ขอบคุณโทรศัพท์มือถือ ขอบคุณสินค้าทุกตัวที่เพื่อนๆขาย ขอบคุณบ้านอันแสนอบอุ่นของเพื่อนๆ ขอบคุณอุปกรณ์ทุกอย่าง ขอบคุณเสื้อผ้า ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้เพื่อนทำกิจการงานใดๆนั้นสำเร็จนะคะ เพื่อนๆคะการขอบคุณที่ออกมาจากหัวใจของเรา เวลาที่เราพูดขอบคุณเราจะรู้สึกแล้วหัวใจของเราอะค่ะ มันจะเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เป็นการแสดงความออกขอบคุณที่ออกมาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ของเรา เวลาที่เพื่อนๆทาบไปที่หัวใจตัวเองอะค่ะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองขึ้น เต้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกดี อย่าลืมนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้พี่ปุ้ยอะค่ะ มีมากขึ้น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  ในทุกๆสิ่งในทุกๆงานที่พี่ปุ้ยทำ เพราะพี่ปุ้ยกตัญญูรู้คุณ แล้วก็ขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งที่ทำให้มีพี่ปุ้ยในวันนี้ พี่ปุ้ยเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้เราสามารถมีชีวิตได้ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ชีวิตของเพื่อนๆจะมีแต่ความเพิ่มพูน จะมีแต่ความมั่งมีชีวิตนี้จะไม่อดจะไม่จนแน่นอนค่ะ